ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร อาหารเนี่ยสอนให้ทำในวันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ปลากระเบนก็เลยคุยกับคุณโก้เมื่อกี้
ครับ
ก็คุยกับเขาก็แอบถามนี่บอกเคยกินไหมบอกกินเด็กๆได้กินบอกไม่ได้กินแล้วเขาตอบมาคำผมสะท้อนใจมาก เขาบอกไม่มีตังค์ซื้อหรอกจริงหรือเปล่าวะอันนี้ที่พูด
จริงครับคือปลากระเบนเนี่ยจริงว่าถามว่าถ้าทานถามว่าเคยเจอไหมเคยเจอแต่ถ้าแบบ มันนานๆเจอครั้งนึงไงถูกไหมฮะถ้าเป็นปลากระเบนน้ำจืดนะครับ
อืม
เพราะว่าแถวบ้านหนูมันก็มีคลองแต่ก็คือปลาที่เรากินเนี่ยก็คือพวกปลาซ่าปลาต้อยปลาต้อยนกเขาปลาหมอปลาหมอกลับอะไรเงี้ย
แต่อย่างนี้ถือเป็นของดีเลย
ของที่ ของดีของดีใช่
ของดีเลยใช่ไหมปลากระเบนแต่จริงๆคุณไปหาได้นะครับมันไม่ได้ยากอะไรหรอกเพราะว่าปลากระเบนมันชอบตอนที่น้ำขึ้นน้ำลงอะไรพวกนี้มันจะชอบมาก
อ๋อเหรอ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันเป็นปลากระเบนน้ำคงขึ้นขึ้นลงลง
น้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจ
ใจอานง
อนง
โทษ
ฮะ
อันนั้นเพลง อันนั้นบางปะกง
อ๋อนั่นปลาหมูไม่ใช่ปลากระเบน
ไม่ใช่ปลากระเบนฮะ
ว้าแย่ยังคนละอันเล่นซะยาวเลยเล่นซะยาวเลยนะฮะ
โอ้แล้วเล่นหน้านิ่ง ครับ
วันหลังผมจะไม่ทักดูที่จะไปถึงไหน
ไม่คุณไม่ต้องห่วงถ้าคุณไม่ทักอ่ะก็ไปได้นิดนึงเพราะว่าเนื้อก็จะจำไม่ได้เลยก็จะจำไม่ได้แล้วเขาไม่ทำกันนะตลกเขาไม่ทำกัน
หยุดเอง ไม่ทำไม่ทำ
เขาไม่ทำกันขนาดนั้น
เขาต้องรับเขาต้องรับ
ครับ
ใช่ท่านผู้ชมครับร้านเนี้ย เขามีคำพูดกันว่าคุณอ้อนะฮะเป็นคนพูดซึ่งผมก็ชอบคำพูดเขาอีกเหมือนกันเขาบอกว่า อะไรก็ได้ลงไปในกระทะของร้านนี้มันอร่อยหมด
ใช่
ร้านนี้ชื่อร้าน
เซย
เส่ยฮะท่านผู้ชม
เซยครับเที่ยวที่แล้วฟองเต้าหู้อ่ะ10 คะแนนเต็มกรี๊ดลั่นเลยแบบโอ้โห
มันแตกต่างจริงๆนะเส่ยนี่มันแตกต่างจริงแล้วเจ้าของร้านก็แตกต่างนะผมว่าท่าทางเขาก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับท่าทางเขาก็มีงงๆนะ
ไม่พูดอะไรเยอะไม่ได้เขาตบนะ
มีงง อ๋อตัวเขาดีมากครับท่านผู้ชม
ครับ
อ๋อไม่ใช่ครับโอ้คุณเปลี่ยนเลยคุณปรับปุ๊บปุ๊บเลยครับผม
ท่าทางเขาดีมาก ป รับเลยครับ คุณนะครับการตบนี่มันอันตรายมาก
ครับผม
วันนี้ก็จะมาสอนเราทำปลากระเบนผัดแห้ง เวลาที่เราพูดถึงปลากระเบนขึ้นมาจริงๆแล้วมันมีความรู้สึกจริงๆนะมันหากินยากจริงนะท่าน
ครับ
ครับ
ผู้ชมไม่ใช่ว่าทุกๆคนได้กินหรอกร้านอาหารที่มาทำปลากระเบนผัดแห้งมันจะมีสักกี่ร้านแต่ร้านเส่ยทำครับ
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณชานนท์เกิดเจริญจากร้านเส่ยครับ
คุณนนท์ครับ
นอน
คุณนนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นนท์ลูกเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วของเส่ย
ครับผม รุ่นที่สองครับ
รุ่นที่สองเดิมทีเดียวก่อนมาคือ
ครับผม คือคุณพ่อที่ชื่อเส่ยเป็นคนทำใช่
คุณพ่อ คือคุณเส่ยนะเป็นคนทำแล้วปัจจุบันท่าน
ใช่ครับ ตอนนี้คุณพ่อก็คือช่วยบ้างแล้วก็มีเรื่องเตรียมเครื่องพวกพริกแกงอะไรพวกเนี้ยครับ
ใช่และที่
เตรียมวัตถุดิบใช่
ก็ยังมาคุมอยู่อะครับยังดูอยู่
วัตถุดิบพ่อยังดูอยู่เพราะว่าบารมีเก่ายังมี
ยังดูอยู่ครับ
มาคุมเหมือนมาคุมเครื่องพริกแกงก็แบบไม่อยากให้ผิดเพี้ยนจากเดิมใช่ไหมฮะ
ครับผม
ใช่นั่นหนึ่งกับสองคือเรื่องของวัตถุดิบ
ใช่
บารมีเก่ายังอยู่เยอะสั่งไอ้นู่นสั่งไอ้นี่มันได้อย่างใจ
ใช่ครับ
ใช่ไหมนี่จริงๆแล้วนนท์เข้ามาทำกี่ปีแล้วเนี่ย
อ๋อ
มาประมาณ3ปีครับ 3-4
3 ปีเดิมนนท์จบอะไรมา
จบนิติศาสตร์ครับ
นิติศาสตร์จาก
ใช่ มหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วก็
เฮ้ย
เฮ้ย
ปริญญาโทตรีปทุมครับ
รุ่นน้อง เฮ้ยไอ้น้อง
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวเขาจบรามด้วยแล้วเขาจบรามด้วยแล้วเขาจบอีกที่
แหมเดี๋ยว นานๆมีรุ่นน้องมารายการแอคใหญ่นะ
โอ้ไม่ยืดเลยดูการยืดเดี๋ยวดูการ
แอคใหญ่นะ
โอ้โหอก
ใช่ครับ
ยืดถึงขนาดนี้ตึงเลยนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมึงมารับกิจการได้3
ตึงเลย
ปีเดิมทีเดียวเคยคิดไหมพ่อเห็นพ่อทำมาตลอดเฮ้ยวันหนึ่งต้องมาดูร้านอาหารอย่างนี้ป่ะเคยไหมจริงๆหรือไม่เอาไม่เอา
คือผมก็ดูร้านตั้งแต่เด็กกับพ่ออยู่แล้วครับใช่แล้วคอยช่วยเหลือแต่ก็มีแบบอารมณ์แบบเบื่อบ้างอะไรบ้างแล้วก็แบบไปทำงานข้างนอก
อ๋อ
แล้วพอก็สุดท้ายก็คือก็กลับมาดูที่ร้าน
ใช่ไหม
ใช่คือมันอยู่ที่ใจด้วยครับ
ใช่
คือสุดท้ายสิ่งที่เราชอบสุดก็คือการทำอาหาร
เนอะ
ใช่ครับ
มันหนีไม่พ้นจริงๆนะ
หนีไม่พ้นจริงครับ
และอย่างมันอร่อยแตกต่างอะรู้ตัวไหมถามจริง
ทราบอยู่ครับ
นั่นไงเห็นไหม
ก็เนี่ยร้านเนี้ยเอาอะไรลงกระทะอร่อยหมดเลยนะจริง
เห็นไหมท่านผู้ชม อ่ะวันนี้เราเลยจะมาดูกันว่าเขาทำไงไม่ได้วุ่นวายยุ่งยากนะฮะแต่ว่าที่แน่ๆปลากระเบนที่เห็นอยู่ตรงนี้ นี่คือปลากระเบนอะไรครับ
เป็นปลากระเบนคือชาวบ้านเรียกกันว่าตุกาครับ ปลาตุกา
ตุกา
ตุกาเป็น
ตุกา
เป็นปลากระเบน
กระเบน
น้ำ
น้ำเค็มอยู่ช่วงอ่าวไทยครับ
ครับเป็นน้ำกร่อยหรือน้ำเค็ม
แต่ว่าไซส์ไม่ใหญ่มากใช่ไหม
ใช่น้ำเค็มครับ
น้ำเค็มเลยแต่
ใช่ครับ
ไซส์จะไม่ใหญ่กว่านี้เยอะใช่ไหม
เนี่ยตัวมันแค่นี้อ่ะคุณอ้อครับ
ไซส์ก็ประมาณเนี้ยครับ
คุณอ้อไม่โชว์หน่อย
เกรงใจยังเลยอะ
ได้ครับแต่ว่าเขาต้องตัดหางทิ้งเห็นไหมฮะเพราะว่า
นี่ คือตัวเนื้อปลา
มันแหลมมากเลยนะฮะ
ใช่ตัวเนื้อปลา
ระวังหอมเจียวน้ำมันหยด
นี่อันนี้ก็คือจะเป็นปากเขาในส่วนปากท้องแล้วก็ปีกข้างเวลากินก็น่าจะเป็นช่วงข้างๆนี้มั้ง
จริงๆแล้วปลากระเบนเกือบได้ทั้งตัวนะพี่
ใช่ ครับผม
เหรอ
อย่าแต่ก็
ใช่เพราะมันเกือบหมดอ่ะ
ใช่แต่ว่าเขากินตรงนี้ตัดนี่
ใช่
เพราะว่าเราเคยเห็น
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ในสารคดีเขาจะกินปีกข้างๆ
แล้วไงนะ ให้เขาพูดหน่อยดีไหมอ่ะ
อันนี้ตอนมาถึงปุ๊บเราจะตัดหางก่อนเลยเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเด็กช่วงที่ล้างอยู่เกิดจึกขึ้นมาแล้วมันมีพิษด้วย
เพราะ จึกเข้าไป มันโอ้โหปวดแบบ
ใช่ มันจะบวมใช่เราก็เลยตัดออกก่อน
ก็
อ๋
เคยแล้วเคยโดนมาแล้วโอ้โหปว
อเคยโดนนะครับ
อันนี้ไงหนูจำชื่อไม่ได้แต่ว่าเป็น
ดไม่
นักสำรวจสารคดีโลกเลยอ่ะ
อ๋ออันนั้นโดนเสียบเข้าไป
โดนเสียบแล้วก็ตายเพราะหางปลากระเบนนี่แหละ
ผมโดนพ่อเอาตีตูดตอนเด็กๆเราซนไง
ใช่ โอ้
พ่อเขา
แต่
หางกระเบน
อยู่
พ่อไม่น่าทำขนาดนั้นนะ
ไม่เขาอยู่สถาน
น่าจะเอารัดคอไปเลยนะ
ไม่ใช่อยู่สถานพินิจแล้วคุ้มครองเด็กเยาวชนกลางไงแล้วก็มีอยู่ในมือแล้วเราขโมย้เงินไง
โอ โอ้สมควรแล้วฮะ
ก็กับหลังหันเลย
ถ้างั้นน่าจะรัดคอมากกว่า
หัว
ใช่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 
นะครับพ่อครับ เอาละครับเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะทำอย่างไรครับ ปลากระเบน ผัดแห้ง
ฮะ
จากเส่ย ที่ร้านเขาครับ
เนี่ย
มัน ยูนิคมากฮะมันเป็นความอะไรที่แบบพ่อก็ทำมาดีนะฮะและดีมีลูกดีฮะลูกมาเอาด้วย
โอ้โห
นี่คือเครื่องทั้งหมดของนนท์ครับเริ่มต้นในการทำจาก
ขอบคุณครับ ครับผม ก็เริ่มจากพริกแกงก่อนนะครับแล้วก็จะเตรียมเกลือใส่ลงไปแล้วก็เตรียมด้วยตะไคร้ แล้วก็พริกขี้หนูแห้งคั่วครับ1ช้อนโต๊ะ
ครับ
กระชาย ใส่ลงไป จากนั้นก็โขลกอะครับโขลกให้เข้ากัน แล้วก็เติมด้วยกระเทียม แล้วก็หอมแขกครับ
ครับ
ใส่เข้าไปแล้วก็พริกขี้หนูสวนครับให้มันหอม
ครับ มันสองอย่างเลยนะสองพริกเลย
ใช่ครับ ต่อไปก็จะกลายเป็นพริกแกงขึ้นมาครับจากนั้นก็เตรียมปลากระเบน
ครับ ครับ
ก็เริ่มต้นตัดหางก่อนแล้วก็ไปทำความสะอาดแล้วก็มาย่างครับ
ครับ ไปย่าง
ย่างให้แห้งเสร็จปุ๊บก็เอามาหั่นนะครับ
ครับ
หั่นเป็นชิ้นๆให้มันกินง่ายๆแล้วก็เตรียมน้ำมันเป็นน้ำมันถั่วเหลืองอะครับ
อ่าฮะ
ใส่ลงไปในกระทะประมาณ1ช้อน
ครับ
ช่วงหั่นปลากระเบนเนี่ยมันจะค่อนข้างยากแต่เป็นไปได้คือถ้าตัวมีดจะคมมันจะง่ายมากเลย
ใช่
ใช่
แล้วก็นี่เอามา
ผัดคั่วก่อนผัดคั่ว
คั่วกัน
แล้วก็พริกแกงที่เราโขลกไว้ใส่ลงไป
ครับ
แล้วก็เติมด้วยน้ำปลาครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทราย
ครับ
แล้วก็คั่วให้เข้ากันครับ
ให้มันหอมเลยเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็จนแห้งเลยครับแห้งเสร็จแล้วก็เติม
จนแห้ง
ด้วยใบมะกรูดต่อ
ใส่ใบมะกรูด
แล้วก็ใส่พริกขี้หนูสวนซอยอีกนิดหนึ่งเพื่อให้มันดูสวยงามแล้วก็รสชาติเพิ่มขึ้นครับแล้วก็เติมด้วยมะเขือยาว
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็กระชายต่อไป
ขาดไม่ได้เลยเพราะมันหอม
ใช่ครับ ช่วงใส่กระชายนี่คือจะปิดแก๊สก่อนนะครับแล้วก็คั่วเพิ่ม
ใช่มันจะหอมมากถ้าไม่ปิดเดี๋ยวมันจะสลด
ไม่งั้นเดี๋ยวมันใช่ครับ สีสันแล้วก็ลงไป
นี่ดูดิ
โอ้โห
ออกมาเป็นอย่างนี้เสร็จแล้ว
แล้ว
เสร็จแล้วครับ
ออกมาเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมครับปลากระเบนผัดแห้งครับ เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังหมดแล้วนะเรื่องของปลากระเบนเรื่องของพริกแกงเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนของการชิมจริงๆแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ความอร่อยของมันก็คืออย่างที่พูดเนี่ยนะฮะว่าเครื่องต้องถึงครับผัดจนหอมปลามันจะได้ไม่คาว ไอ้คำนี้สำคัญมากฮะแล้วไฟต้องเล่นให้เป็นนะแรงค่อยแรงค่อยต้องเล่นให้เป็นตลอดเวลานะครับมันถึงจะออกมาได้รสชาติแบบนี้นี่ครับคุณอ้อกำลังดมดูพิสูจน์อยู่ว่าเป็นไงนะครับ
ใช่ ครับผม
ปุ๊บเข้าปากไปแล้วออกมามันเหมือนกับปลาอะไรที่คุณกินไหมล่ะครับ
กระชาย เนื้อสัมผัสไม่เหมือน
ไม่เหมือนหรอกครับปลากระเบน
มั
ความกรึบ
นจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยอ่ะมันเหมือนเรากินแกงป่าเหมือนกินแกงป่าแต่เป็นผัดแห้งเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ตัวเนื้อปลากระเบนมันเป็นเส้นๆไปแล้วอ่ะมันก็จะได้อีก feel หนึ่งอันนี้มันเป็นเหมือนแบบพริกแกงโรยข้าวได้เลยอ่ะแล้วก็คลุกๆกลิ่นหอม ดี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 
คุณโก้ครับ
คือเราจะบอกว่า แบบเนี้ย ผัดแบบนี้หนูทวินหา
เหรอเพราะอะไรผมตอบแทนเอาไหมเพราะมันแห้ง
แล้วก็ไม่หวานด้วย
นะเขา
คือ
อ๋อไม่หวาน
ไอ้ผัดพวกนี้ครับอุยตายแล้วขอทานโทษครับไอ้ผัดพวกนี้นะท่านผู้ชมครับไอ้เค็มนำนิดๆนี่มันสุดติ่งเลยนะครับ
แล้วที่สำคัญคือณปัจจุบันพูดตรงๆนะคุณผู้ชมบางทีแบบว่าเราอยู่สวนนะเราไม่ได้ทำเองเราก็สั่งพวกร้าน เมนูที่หนูจะไม่ค่อยอยากสั่งเดี๋ยวนี้คือผัดกะเพรา
มันเปียก
น้ำมันเยิ้มน้ำมันหอยแบบ
หวาน
แฉะแบบแล้วหวานเจี๊ยบหนูก็แบบวันๆเนี่ยนะ เวลาลูกน้องถามพี่กินอะไรกูไม่รู้กินอะไรวะเพราะกินอะไรกะเพราก็เยิ้มไอ้นี่ผัดมาก็หวานไอ้นี่ก็มาเหมือนแกงคืออันเนี้ยคุณผู้ชมมันคือผัดแบบบ้านๆผัดแบบแห้งๆแล้วคนที่ชอบกินแบบอะไรที่แห้งๆแล้วรสชาติไม่ได้หวานนำนะคุณผู้ชม
ใช่
รสชาติกลมกล่อม เมนูนี้จากร้านเส่ยนะครับปลากระเบนผัดแห้งรับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ยินดีกับพี่นนท์
สวัสดีด้วยนะนนท์
อันนี้คือของแท้
แล้วรสชาติทำงานเร็วด้วยนะเนี่ยหมายถึงว่าพอเข้าปากปุ๊บคุณผู้ชมมันกลิ่นมันขึ้นมาเลยแล้วมันแบบมีความร้อนแล้วท้ายไปปลายเนี่ยมันถึงจะแบบ
ใช่
เฮ้ยมาแล้วเว้ยร้อนร้อนอะไรเงี้ยอร่อย
ท่านผู้ชมกลับไปดูนะฮะถ้าดูเมื่อกี้ จะเห็นว่าเครื่องแกงนี้ก็ใส่ทั้งพริกแห้งนะครับ แล้วก็ทั้งพริกขี้หนูคือเครื่องแกงต้องถึงจริงนะฮะแล้วกระชายถ้าไม่ถึงจริงกระชายยังไม่สดอยู่อย่างนี้ไปสลดเรียบร้อยแล้วไม่อร่อยนะฮะแต่ของเขามันถึงมากเพราะฉะนั้นรสชาติมันจึงออกมาอย่างที่อ้อพูดไงรสชาติมันออกมาเพราะว่า
มันหอมขึ้นมาแบบโอ้โห
เครื่องมันแรงมากแล้วมันถึงบางคนบอกอุ้ยไม่เอาเดี๋ยวเผ็ดไม่ใช่นะไม่ได้ของมันเผ็ดก็ต้องเผ็ด
ต้องเผ็ด
พี่ว่าอะไรอ่ะ
นี่เขาบอก
อันนั้นกากหมู
ตัวนี้
เขาบอก
กากหมูคั่วพริกครับ
กินเหลือติ่งเขาบอก ขนาดกากหมูร้านนี้ยังเอามาขายได้ท่านผู้ชมจะเอามาคั่วพริกขายได้ไม่น่าเชื่อวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชานนท์นะครับขอบคุณคุณเส่ยขอบคุณทีมงานด้วยนะอุตส่าห์มานั่งกันเท่อยู่หมดเลยนะนี่พวกนี้เป็นใครยังเด็กๆหมดเลย
ใช่เป็นลูกน้องที่ร้านครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะเราดูเป็นเด็กๆหมดเลย
ทีมงานนะใช่
ดีดีดีตั้งใจทำงานนะคนไหนขี้ขโมย
ฮะ
เนี่ยคนที่ถือไมค์เลยครับเนี่ยถือไมค์เลย
อ๋อเหรอ ขโมยใจ
เขาขโมยใจลูกค้าไปหมดเลยครับผมสวัสดีค่ะร้านเส่ยนะคะอย่างนี้เลย
<laughs> ชอบใจ
ชอบ
ชอบใจนะครับ
ทุกคนเรา
ขอบคุณคุณชานนท์ขอบคุณเส่ยครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดร้านนี้ท่านเข้าไปเถอะครับมันง่ายๆฮะมันไม่มีคำว่าผิดหวังง่ายๆครับกับคำนี้ง่ายๆเลยลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ชอบ ครับ โห
การทอดข้าวโพดแบบใหม่เขาเรียกข้าวโพดคลุกฝุ่น
ใช่ ฝุ่นเมนูนี้เป็นของกินเล่นนะคุณผู้ชมครับก็เป็นการเพิ่มรสชาติให้กับข้าวโพดเพื่อให้เราทานข้าวโพดได้แบบไม่จำเจเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะเป็นข้าวโพดทอด
เขาบอกเป็นอาหารกินเล่นเชื่อผมฮะถ้าทอดแล้วไม่กินเล่นนะกินกันจริงจังเลยฮะแกงกระด้างครับ
<laughs> จริงๆ
ความอร่อยแบบเหนือแท้ๆ
กินปุ๊บมันจะหนึบนุ่มอร่อยอะ
มันกลมกล่อม
มันเป็นความอร่อยที่คงตัวที่สุดเลย
อันนี้ไม่ใช่อู้เหนือ
อะไร
อู้ตลอดเวลา